จะเพิ่ม cache หรือ RAM ดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ทราบเนาะว่าถ้าเพิ่ม cache เข้าไปหรือเพิ่ม RAM เข้าไปเนี่ยจะมีผลอะไรกับเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสั้นๆนะ เมื่อเราเพิ่ม cache เข้าไปในตัวของระบบ NAS นะครับ จะทำให้การเข้าถึงไฟล์เนี่ยมีความเร็วที่ดีขึ้นครับ โดยปกติแล้วการทำงานของ hard disk คือ สมมุติว่าเราจะเปิดไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า seeking time ครับ seeking time คือช่วงเวลาในการค้นหาไฟล์ครับ มันจะทำการค้นหาตัวไฟล์ที่เราเรียกครับในจานหมุนฮาร์ดดิสก์เพื่อที่จะเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ ทีนี้เนี่ยตัวของ SSD cache เนี่ยจะมาจับตรงนี้ครับว่าสมมุติเราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา มันจะเก็บไว้ในตัวของ SSD cache ครับทำให้ไฟล์เนี่ยเปิดเร็วขึ้น จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า seeking time ขึ้นมาครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเรื่องของ SSD cache ส่วนต่อมาครับ เรื่องของ RAM ครับ ถ้าสมมุติเราเพิ่มเข้าไปในตัวของ NAS ของเราครับ จะทำให้การทำงานของตัวแอปพลิเคชันทำได้ดีขึ้นครับ อย่างเช่นทำ Mail Plus ทำ Chat Server หรือเป็น Civilization ก็ตามครับ มันจะทำให้ตัว performance ของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยดีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเอง ทีเนี้ยข้อควรรู้สำหรับการเพิ่ม SSD cache นะครับ ก็คือการทำงานของ SSD cache เนี่ยจะมีผลพวงมาถึงตัว RAM ด้วย นั่นหมายความว่าหากเราเพิ่ม SSD cache เข้าไป ตัว RAM เราก็ควรจะเพิ่มเข้าไปด้วย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเพิ่ม SSD cache หรือ RAM ดีคำตอบก็คือเพิ่มทั้ง 2 ตัวจะดีที่สุดนะครับ ก็จบกันไปครับสำหรับตัวของ Cache SSD vs RAM ครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BeeNAS Official ครับรวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ BeeNAS.net ครับ หากใครสนใจตัว NAS Network ต่างๆหรือกล้องวงจรปิดเนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ครับที่ @beenas ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ บ๊ายบาย